เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยบุ๋มได้รับเรื่องและข้อมูลเนี่ยนะคะมาประมาณ1เดือนเต็มแล้วค่ะหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เราได้รับข้อมูลไม่ว่าจะเป็นภาพนะคะภาพลับต่างๆภาพหลุดของเด็กหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับตัวผู้ชายคนนี้เนี่ย ก็เลยทำให้เราต้องสืบเรื่องนะคะสืบเรื่องแต่การสืบเนี่ยบุ๋มเองลงพื้นที่ไม่ได้ค่ะเพราะว่าปนัดดาไปไหนคนก็รู้จักดังนั้นก็เลยต้องมีทั้งเอากลุ่มเอาแฟนคลับที่อยู่ในพื้นที่รวมถึงติดต่อทางฝั่งของตำรวจและอัยการนะคะท่านอัยการทางภาคใต้ช่วยในการดูแลสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนของผู้ชายคนนี้ว่าทำเรื่องแบบนี้มานานหรือยัง
อืม อืม
สืบประมาณเดือนหนึ่งเต็มๆค่ะแล้วก็คอยติดตามพฤติกรรมเขาว่าเขาไปไหนทำอะไรตลอดเลยก่อนที่จะถูกจับกุมเขายังไปเดินเที่ยวที่ทะเลอยู่เลย
อืม อืม
ยังไลฟ์สดเล่นอยู่เลยซึ่ง อยู่ที่หาดใหญ่สงขลาค่ะผู้ชายคนนี้อยู่ที่หาดใหญ่สงขลา พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้คือทำงานโมเดลลิ่งมาเป็น10ปี
อืม
นะคะและเป็นโมเดลลิ่งใหญ่ของทางภาคใต้โดยที่ผู้ชายคนนี้จะทำการเปิดบริษัท
ค่ะ
แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยมาเรียน acting เรียนการแสดงเรียนการเดินแบบพ่อแม่เด็กส่งมาเรียนเยอะมากค่ะ พ่อแม่เด็กส่งมาเรียนเยอะมากและก็มีการให้ค้างคืนอยู่ที่บ้านของผู้ชายคนนี้บางกรณี
อืม
แต่ในสำหรับบางกรณีก็ไม่เป็นแบบนั้นหลังจากเรียนเดินแบบแล้วบางคนเนี่ยก็จะเป็นเขาจะก็จัดงานตามห้างต่างๆนะคะผู้ชายคนนี้ถึงดูแบบว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เส้นสายใหญ่โตเป็นเพราะว่าเขาจะจัดงานเดินแบบตามห้างต่างๆหรือจัดงานประกวดเด็กๆตามห้างต่างๆแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมีเชิญดารานักร้องดังๆนะคะที่เคยไปถ่ายรูปคู่กับเขาแล้วก็อัพเฟซอัพโปรไฟล์เขาเนี่ยนะคะเยอะแยะมากมายแล้วเขาก็เอารูปพวกนี้ไปเรียกเด็กอื่นๆมาต่อ
อืม
นะคะในงานเดินแบบพวกนี้หรืองานประกวดเด็กต่างๆเหล่านี้ พ่อแม่เด็กบางคนบอกว่า ฉันไม่ได้เอาลูกไปนอนค้างกับผู้ชายคนนี้ทำไมลูกฉันยังโดน ปัญหาคือว่าผู้ชายคนนี้ไปรับลูกเขาแต่เช้าเพื่อมาทำงานแล้วระหว่างนั้นระหว่างรอเข้างานพาเด็กไปที่ห้องและทำการอนาจารค่ะ
อืม
ตอนแรกที่บุ๋มได้รับข้อมูลมาเนี่ยมีอยู่ประมาณ10กว่าคน นะคะมีอยู่ประมาณ10กว่าคนแต่ผลปรากฏว่าเราทำการคือบุ๋มได้ทำการติดต่อประสานกับทางอัยการทางภาคใต้นะคะศูนย์อัยการทางภาคใต้แล้วก็ให้ติดตามพฤติกรรมจากนั้นขอหมายศาลขออะไรเพื่อทำการจับกุมผู้ชายคนนี้โดยทางลับ ผลปรากฏว่าตอนแรกศาลท่านไม่อนุมัติหมายจับ เนื่องจากว่าท่านถามว่าตกลงข้อมูลมาจากไหน นั่นคือความจำเป็นว่าบุ๋มเองเลยต้องเปิดหน้า และต้องเป็นคนยืนยันว่า มาจากบุ๋มเอง
อืม
ซึ่ง การช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งนั่นหมายถึงเราก็สร้างศัตรูเพิ่มอีกหนึ่งคน
อืม
บุ๋มก็คิดหนักนะ เพราะบุ๋มอยู่ที่สว่าง บุ๋มไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้จะโดนติดคุกกี่ปี เขาแค้นหนูแน่ คือเขาแค้นบุ๋มแน่นอน แต่เพียงแต่ว่าบุ๋มมานั่งมองและมองหน้าลูกสาวตัวเองแล้วคิดในใจว่า ฉันจะยอมให้เด็กผู้หญิง โดนหนักกว่านี้อีกเหรอ เราจะยอมให้อนาคตของเด็กๆต่อไปโดนผู้ชายคนนี้กระทำแบบนี้อีกเหรอ สิ่งที่เขาทำมันหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการละเมิดเด็ก อนาจารเด็ก มีการถ่ายภาพอวัยวะเพศของเด็ก แล้วก็ส่งในกลุ่มไลน์ของพวกเขาเอง มีทั้งเก็บภาพของตัวเอง และเก็บภาพของเด็กแต่ละคนทั้งมีสติและไม่มีสติ แล้วถ้าเกิดคุณได้เห็นภาพแบบนั้นเหมือนที่บุ๋มเห็น บุ๋มถึงเขียนเนี่ยค่ะว่าบุ๋มขอเอาชีวิตเข้าแลก บุ๋มจะไม่ยอมให้เด็กคนไหนมาโดนแบบนี้อีกเด็ดขาด และนี่คือเหลือบของวงการบันเทิงที่มีมานานเป็น10 ปี หลายคนรู้ข่าวค่ะ หลายคนรู้ประวัติ หลายคนรู้ว่าเขามีทำแบบนี้ แต่ไม่มีใครเคยกล้าที่จะมาบุกจับเขา เมื่อคืนนี้มีการประสานงานกับทางสภ.หาดใหญ่ ได้มีการจับกุมผู้ชายคนนี้นะคะ อันนี้คือ Facebook ของผู้ชายคนนี้ที่จะมีเอาภาพดารามาขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีภาพประกวดเยอะแยะมากมาย มีคนติดตามเยอะค่ะ เป็น 4,000 กว่าคนเกือบ 5,000 คน เมื่อคืนมีการจับกุมตัวที่ห้องพักของเขาพร้อมกับหลักฐานคามือถือนะคะ ว่ามีภาพเด็กโป๊อยู่ในนั้นที่เขาถ่ายเองนะคะ มือถือเขามีถึง4เครื่องด้วยกัน โดยเฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในนั้น สิ่งที่ผมนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนนี้คืออะไร หลังจากที่ตำรวจได้มีการจับกุมและเอายึดของกลางไม่ว่าจะเป็นมือถือ4เครื่องและคอมพิวเตอร์อีก2เครื่องมาที่โรงพักสภ.หาดใหญ่ สิ่งที่เราเปิดเจอคือภาพเด็กมากกว่า100คนที่โดนอยู่ในนี้ค่ะ มากกว่า100คนที่อยู่ในนี้ และที่สำคัญพ่อแม่เด็กไม่รู้เรื่องเลย เด็กไม่บอกพ่อแม่ค่ะ ว่าโดนอะไร เด็กไม่กล้าบอก บุ๋มจึงขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ 1 ขอเรียนพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่าน ที่เคยส่งลูกหลานของคุณมาเรียนเดินแบบ หรือมาทำงานกับผู้ชายคนนี้ ช่วยติดต่อสภ.หาดใหญ่ กรุณาเข้ามาเช็คภาพลูกหลานของคุณทีว่าโดนกับเขาด้วยหรือไม่ 2 ถ้าโดนไม่ต้องห่วงเรื่องของข้อมูล เพราะเราจะมีศูนย์อัยการคุ้มครองสิทธิเด็กและเยาวชนรวมถึงสถาบันครอบครัวภาค 9 อยู่ที่สงขลาทำการดูแล หลายครอบครัวที่เราติดต่อไปบอกว่าไม่มีเงินค่าเดินทางเพราะบางคนอยู่จังหวัดอื่นอยู่ภูเก็ตมั่งอยู่นครศรีธรรมราชบ้าง องค์กรทำดีจะดูแลค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์ค่ะ บุ๋มจะไม่ยอมให้ผู้ชายคนนี้ออกจากคุกเด็ดขาด
อ่ะ
ขออนุญาต ชี้แจงตรงนี้ ในวันพรุ่งนี้ทางอัยการนะคะทางสำนักงานอัยการทางภาค 9จะแถลงข่าวอีกหนึ่งรอบว่าจะดูแลข้อมูลของลูกหลานคุณอย่างไรเรื่องแบบนี้เราวางแผนกันมานานค่ะแล้วทำงานกันเป็นทีม เราทำงานกันเป็นทีมเรารู้ว่าณวันนี้เราจะดำเนินการผู้ชายคนนี้ยังไงต่อดังนั้นช่วยและขอร้องสื่อมวลชนทุกๆคนช่วยบุ๋มด้วยค่ะ
อืม
อย่าให้ผู้ชายคนนี้ได้ออกมาจากคุกแล้วทำร้ายเด็กอีกเลย
อืม
นะคะแล้วก็นี่คงจะ เป็นเรื่องหนึ่งที่เราเคยได้ยินมานานในวงการบันเทิงแต่เราไม่เคยจับได้คาหนังคาเขาแบบนี้มาก่อน
อืม
ดังนั้นขอร้องนะคะในการช่วยบอกข่าวช่วยบอกทีว่าเด็กคนไหนเคยโดนแบบนี้ลูกหลานคะถ้าหนูโดนหนูบอกพ่อแม่หนูเลยค่ะ ว่าผู้ชายคนนี้เคยทำอะไรหนูมาบ้างอย่าให้เขาไปทำเด็กคนอื่นเราต้องช่วยกันดูแลวงการบันเทิงดูแลวงการตรงนี้ต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
เห็นว่ามีคนในวงการไปเกี่ยวข้องด้วย
จริงจริงหรือเปล่าครับพี่บุ๋ม
ยังไงบ้าง
คำว่าคนในวงการไปเกี่ยวข้องเนี่ยนั่นหมายถึงว่า ไปทำงานร่วมกับเขานะคะไปทำงานร่วมกับเขาแล้วก็ถ่ายรูปร่วมโดยที่หลายคนจะเข้าใจว่าเป็นทีมงานเดียวกันหรือเปล่าทำงานบริษัทเดียวกันหรือเปล่าอยากให้คนในวงการบันเทิงที่เคยรู้จักผู้ชายคนนี้ออกมาชี้แจงด้วยนะคะว่าเกี่ยวข้องหรือไม่
อืม
แต่บุ๋มเชื่อว่าหลายส่วนที่บุ๋มโทรเช็คนะกับอย่างดาราเด็กของเราเนี่ยแม่เขาบอกว่าเขาประกบลูกตลอดแค่ถ่ายรูปคู่เขาจ้างน้องไปบ่อยมากถ่ายรูปคู่แต่ไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรเลยอันนั้นคือปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ค่ะมีเหยื่อที่เป็นคนบันเทิงในวงการบันเทิงไหมครับ
อืม
ในวงการบันเทิงไม่แน่ใจอันนี้ถึงบอกว่าบุ๋มยังไม่ได้ดูรูปบุ๋มยังไม่ได้ดูรูปอีกร้อยเป็นอีกที่100 กว่าคนที่โดนเมื่อคืนนี้บุ๋มยังไม่ได้
ค่ะ
อืม
ลงไปดูเนี่ยคือถ้าไม่ติดโควิดบุ๋มบอกตามตรงว่าตอนนี้บุ๋มอยู่หาดใหญ่แล้วแน่นอน
อืม
ได้มีโอกาสคุยกับน้องที่เป็นเหยื่อ
ตอนนี้คือพี่บุ๋มส่งเป็นทีมงาน เข้าไปก่อนใช่ไหมคะ
ตอนนี้คือส่งหมายถึงว่าส่ง
คนที่ไปจัดการที่หาดใหญ่
อ๋อประสานงานกับทางอัยการและตำรวจเลยค่ะในพื้นที่เลยค่ะถึงจับ
อืม
ได้มีโอกาสคุยกับน้องที่เป็นเหยื่อไหมคะว่าเขาโดนอะไร
ตัวได้ น้องที่เป็นเหยื่อหนึ่งในนั้นบอกว่าโดนมาแล้ว3 ครั้ง
อืม
ในรูปแบบ
ในรูปแบบไหนครับ
ในคนเดียวได้รูปแบบต่างๆกัน
ยังเป็นเยาวชนอยู่ใช่ไหมฮะ
เด็ก ต่ำกว่า12เพียบเลยค่ะ
อืม
บุ๋มถึงถามว่าถ้างานนี้มีผู้ใหญ่ออกมาช่วยเมื่อคืนเขาเดินล้วงกระเป๋าเดินยิ้มมุมปากตอนที่ตำรวจเขาไปจับเขา
ค่ะ
บุ๋มขอบอกตรงนี้ว่าถ้ามีผู้ใหญ่คนไหนช่วย ร่วมอนาจารเด็กเหรอคะ ต่ำกว่า12ด้วยน่ะ
อืม
อยากให้คุณเห็นรูปแล้วคุณจะทนไม่ได้หรอกว่าผู้ชายคนนี้ทำอะไรกับลูกคุณบ้างถ้าเป็นลูกหลานคุณเองคุณจะทำยังไง เขาเลียอวัยวะเพศเนี่ยนะ
อืม
แล้วเก็บภาพไว้เนี่ยนะ ขอโทษที่ต้องใช้คำนี้แต่ภาพอย่างเงี้ยเห็นแล้วมันแบบ เมื่อคืนผมถามตำรวจเลยนะ ถ้ากระทืบผู้ชายคนนี้ผมจ่ายเท่าไหร่ ขอโทษแต่มันไม่ไหว
คือเขาไม่มีสามัญสำนึกอะไร
ไม่มีสามัญสำนึกอะไรเลยแล้วเมื่อคืนที่โดนจับเดินชิวมากครับในการชี้ถ้วยรางวัลมั่งชี้นู่นชี้นี่มั่ง ผมถามหน่อยว่าคนโรคจิตอย่างเงี้ยคุณจะให้ ออกมาจากคุกมาทำร้ายลูกหลานคุณมากกว่านี้อีกเหรอ
พี่บุ๋มได้ตรวจสอบประวัติอาชญากรรมเขาไหมคะว่าเคยกระทำเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนแล้วไหมก่อนหน้านี้
เคยกรณีอะไรอย่างงี้
ไม่มีใครกล้าจับเขาเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยดำเนินคดีอะไรเลย
ไม่มีค่ะ แต่มีคนรู้มานานแล้วค่ะในพื้นที่ไปถามคนในพื้นที่มีคนรู้มานานแล้วค่ะบางคนก็ไม่กล้าส่งลูกหลานไปแต่บางคนเห็นว่าเขาเป็นโมเดลลิ่งใหญ่ก็เลยส่งไปยังจำเป็นที่ต้องส่งไปอยู่เพราะไม่รู้ว่าหลักข้อมูลข่าวลือเป็นจริงหรือเปล่า
อะฮะ
แต่ณวันนี้อยากจะขอยืนยันว่าผู้ชายคนนี้ทำจริงเลวจริงค่ะ
อะฮะพี่บุ๋ม
ได้ถามทางตำรวจไหมคะว่าหลังจากที่จับเขาแล้วเขาให้ยอมรับไหมว่าเขาทำจริง
ยอมรับแล้วค่ะแล้วก็เปิดมือถือแล้วก็ภาพคามือถือเลยค่ะ
อืม
เราสามารถเอาผิดได้ถึงขนาดไหนครับพี่บุ๋มจริงๆแล้ว
ไม่ทราบค่ะว่าตอนนี้จะเป็นยังไงแต่ทุกคนเต็มที่แน่นอนค่ะเพราะเราวางแผนกันมาเดือนหนึ่งเต็มๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถึงบอกว่าอยากจะให้เด็กๆคนอื่นผู้ปกครองออกมาบอกสักนิดนึงว่า
เรื่องพวกนี้ อืม
ลูกหลานของท่านโดนอะไรบ้างมาเช็ครูปสักหน่อยเพราะเขาส่งเข้ากลุ่มอื่นด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
อันนี้คงจะเป็นเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์อีกต่างหากที่จะเพิ่มเติมมากกว่านี้ในตอนหลังตอนนี้กำลังประสานงานกับตำรวจอีกฝ่ายหนึ่งเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ถ้าเกิดเหยื่อออกมาพูดมันจะมีน้ำหนักด้านคดีความมากเข้าไปอีก
อ๋อแน่นอนค่ะมันก็จะหลายกระทง
อืม
อย่างเด็กคนแรกก็3กระทงแล้ว
ค่ะ
นะคะเพราะ3ความผิดทำ3ครั้งตอนนี้เราเอาเด็กไปตรวจร่างกายณวันนี้อยู่เด็กได้สติอย่างดีและเด็กรู้เรื่องด้วยค่ะว่าผู้ชายคนนี้ทำอะไรแต่ที่ผ่านมาไม่บอกแม่เด็กเพราะว่าเด็กกลัวว่า แม่จะรับไม่ได้
อืมเบื้องต้น
ในทางการสืบสวนของตำรวจนี่กับทีมของพี่บุ๋มนี่คือมีกลุ่มคนมีสีเป็น backup ให้เขาหรือเปล่าครับ
ไม่ทราบค่ะว่ามีใครเป็น backup ให้เขาค่ะเพียงแต่ว่าเราบุ๋มเท่าที่บุ๋มประสานงานมาทั้งสภ.หาดใหญ่ก็เข้าบุกจับอย่างเต็มที่นะ ไม่มีใครเป็น back เขาแน่นอนนะตอนนี้ทั้งอัยการก็ออกโรงมาเองนะคะแล้วก็ทางสภ.หาดใหญ่เองด้วยแล้วบุ๋มก็โทรเรียนท่านผบ.ตร.เรียบร้อยแล้วด้วยดังนั้นบุ๋มคิดว่าไม่มีใครกล้า back เขาแล้วค่ะ
เหมือนตอนแรกพี่บุ๋มไม่กล้าออกมาพูดเพราะ
เพราะตอนแรกที่ยอมรับเนี่ยว่าไม่ออกมาเนี่ยหนึ่งเราอยู่ในจุดสว่างนะ
ค่ะ
แล้วบุ๋มไม่รู้ว่าเขาจะโดนกี่คดีแล้วถ้าเขาออกมาแล้วเขาแค้นบุ๋มทำไงอะ
อืม
สองบุ๋มมีลูกสาว
อืม
เอาพูดตรงๆก็เปิดใจกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือไม่มีบุ๋มตำรวจก็น่าจะดำเนินคดีได้บุ๋มเชื่ออย่างนั้นแต่ในกระบวนการของความยุติธรรมเนี่ยมันก็ต้องมีว่าใครเป็นคนได้ข้อมูลมาอะไรยังไงกลายเป็นว่าชื่อบุ๋มก็ต้องไปอยู่ในการแจ้งความตรงนั้นด้วยแล้วบุ๋มก็ต้องไปขึ้นศาลด้วยค่ะ
อืม ตอนนี้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขาจัดการกับตัวผู้ต้องหายังไงครับพี่บุ๋ม
คุมตัวไว้ที่ไหน
ตอนนี้คุมตัวไว้ค่ะแต่ไม่แน่ว่าพรุ่งนี้เขาจะขอประกันตัวหรือเปล่าณวันนี้บุ๋มยังขอยืนยันว่าจะคัดค้านการประกันตัวเพราะบุ๋มไม่รู้ว่าน่าจะแอบซ่อนข้อมูลอื่นๆไว้อีกบุ๋มกลัวเขาออกมาทำลาย
จำคุกไว้ก่อน อืม
พอทราบไหมครับว่าเขาโดนกี่คดีฮะที่ตำรวจแจ้งข้อหาไว้
ณตอนนี้ที่ตำรวจแจ้งไว้อยู่4มั้งคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านอัยการก็คง
อ่า
จะบอกอีกทีหนึ่งค่ะพรุ่งนี้ท่านอัยการภาค 9ก็คงจะบอกอีกทีหนึ่งค่ะ
พี่บุ๋มจะต้องไปอัยการภาค 9ไหมครับที่เขาจะมีการ
เราประสานงานกันออนไลน์ตลอดเพราะเป็นโควิด
อ๋อ
นะคะเพราะช่วงโควิดด้วยถ้าเกิดไปแล้วต้องกักตัวก็งานดิฉันก็ต้องเสียทางนี้ด้วยและอย่างหนึ่งขอประสานงานข้อมูลกับสื่อใหญ่ดีกว่านะคะว่าจะยังไงต่อแต่หนึ่งคือถ้าอยากเช็ครูปลูกหลานของคุณนะคะไปที่สภ.หาดใหญ่ค่ะนะคะท่านรองผู้กำกับภัทรยารอต้อนรับและก็ดูแลทุกท่านอยู่ไม่ต้องห่วงเรื่องข้อมูลจะรั่วไหลนะคะเพราะมีศูนย์คุ้มครองเด็กและเยาวชนในส่วนของทางอัยการภาค 9ในการดูแลตรงนี้ด้วยดังนั้นครอบครัวทุกครอบครัวมั่นใจได้ไม่มีอะไรหลุดมาแน่นอนและบุ๋มออกหน้าเองทุกอย่างค่ะ นะคะและส่วนค่าเดินทางสำหรับบางบ้านที่ไม่สามารถเดินทางได้มาดูเช็คข้อมูลได้แจ้งองค์กรทำดีเราจะออกเงินให้ทุกบาททุกสตางค์ในการเดินทางมาแจ้งความจับผู้ชายคนนี้หรือสามารถแจ้งความในพื้นที่ของตัวเองได้นะคะ
อืม
ในจังหวัดของตัวเองได้แล้วทางตำรวจจะประสานงานให้ค่ะ
อืม
ตอนนี้เรียกว่าเป็นผู้ต้องหา
ค่ะ
เขามีครอบครัวอะไรไหม
ไม่ทราบค่ะ
อืม
ก็รู้เลย
แต่เท่าที่ดูเขาก็ลอยไปลอยมา
เขามีเป็นกระบวนการไหมคะหรือว่าเขาทำคนเดียว
มีเป็นกระบวนการแน่นอนค่ะในกลุ่มไลน์เขาส่งรูปกันไปส่งรูปกันมาค่ะ
อืมเบื้องต้นพี่บุ๋มต้องการอยากจะทลายวงจร
อันนี้แม่บุ๋มได้
ค่ะ
อุบาทนี้เลยถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องเราไม่ต้องการคือบุ๋มเป็นคนในวงการบันเทิงอ่ะบุ๋มก็ดาราคนนึงนะ แล้วเราก็เป็นนางงามอ่ะเราก็เดินแบบกับเด็กมาเยอะแยะมากมายหลายต่อหลายงานบุ๋มเจอเด็กๆเหล่านี้ มันไม่ผิดเลยนะคะที่พ่อแม่อยากจะให้ลูกเข้าวงการบันเทิง มันไม่ผิดเลยที่เด็กหลายต่อหลายคนจะมีความฝันที่จะเป็นนางแบบเป็นนางงามหรือเป็นดาราใครสักคนหนึ่งมันไม่ผิดนะคะแต่มันผิดคนที่ทำชั่วต่างหาก ดังนั้น เราต้องเอาเหลือพวกนี้ออกจากวงการบันเทิงให้หมดใครทำชั่วจะต้องโดนค่ะ
อย่างเด็กที่โดนทำอนาจารเนี่ยค่ะมีแค่คนนี้ในรูปอะค่ะที่เห็นมีแค่คนนี้หรือว่ามีผู้ชายคนอื่นๆด้วย
ณตอนนี้มีแค่ผู้ชายคนนี้ที่ทำแล้วส่งรูปไปในกลุ่ม
อืม
ดิฉันก็ต้องตามว่าในกลุ่มมีใครอีกบ้างเ
อันนี้
อืม
พราะรูปมันกระจายไปถึงไหนถึงบอกว่าพ่อแม่ค่ะอย่ากลัวแล้วค่ะเพราะรูปมันกระจายไปแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่ อ่า ถ้าบุ๋มอันนี้มีเฉพาะ น้องที่เป็นผู้หญิงหรือว่ามีน้องผู้ชาย
มีเฉพาะน้องที่เป็นผู้หญิงค่ะณตอนนี้ ค่ะ
แน่นอนว่าตอนนี้มันไม่ได้มีแค่คนเดียวแน่นอนพี่บุ๋มตอนนี้คือมันจะมีสามารถสืบสาวราวเรื่องไปได้กลุ่มอื่นๆต่อพี่บุ๋มต้องการจะไปถึงขั้นนั้นเลยไหมคะหรือว่าจะเอาเคสนี้ก่อน
ค่ะ จะเอาตัวให้ได้มากที่สุด ถ้าใครอยู่ในกระบวนการเราก็ต้องดึงออกมาให้ได้มากที่สุด ไม่หยุดแค่นี้แน่นอนค่ะ
พี่อุ๋มในฐานะหัวอกคนเป็นแม่
ค่ะ
พอคะ
ในฐานะหัวอกคนเป็นแม่ โห แค่นึกว่าถ้าเกิดกับลูกเรานะ ไม่ตายดีหรอก จริง
อันนี้มันคือการเหมือนหากินจากความฝันของเด็กนะคุณแม่
อันเนี้ยมันคือการสร้างแผลให้กับเด็กเลยนะคะ
แล้วก็
เด็ก6 ขวบไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้เรื่องและยิ่ง10 ขวบคุณต้องเห็นหน้าเด็กเขาอะว่าเขาไม่ได้เต็มใจถ่ายรูปให้คุณเลย แล้วบางรูปผู้ชายคนนี้จูบปากเด็กแล้วถ่ายเซลฟี่ด้วย
อืม
ครับ
ดังนั้น บอกเลยว่า ไม่ให้ออกจากคุกแน่นอน
ค่ะ มีหลังจากนี้มีข้อแนะนำผู้ปกครองไหมแม่ว่า
ยังไงบ้าง
โมเดลลิ่งต้องเจอยังไงหรือว่าต้องเลือกยังไง
คือ บุ๋มเองก็บอกไม่ถูกนะคะว่าโมเดลลิ่งไหนจะดีหรือไม่ดีบุ๋มก็พูดไม่ได้อันนี้ก็พูดตามตรง ได้แต่บอกว่า ทางที่ดีผู้ปกครองต้องประกบ24ชั่วโมง
หรือเปิดใจกับลูกคุย
หรือเปิดใจกับลูกเลยค่ะว่าจะยังไงลูกอยากทำไหมลองรับฟังลูกว่าลูกคุณน่ะเจออะไรมาบ้าง เขาต้องกล้าที่จะเล่าให้กับพ่อแม่ได้ฟังแล้วบางทีพ่อแม่อาจจะผลักดันมากจนเกินไปจนลูกไม่กล้าที่จะเล่าความฝันของตัวเองหรือสิ่งที่ตัวเองเจอผู้ชายคนนี้กระทำมาดังนั้น นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะว่า มีคนดีก็ต้องมีคนชั่วหรือมีคนชั่วก็ยังมีคนดีแหละดังนั้นเราก็ต้องดูแลกันดีๆนะคะยังไงก็ฝากเรื่องนี้ด้วยค่ะ